ช่วยแนะนำตัวหน่อยสิครับ
สวัสดีค่ะ ซันค่ะ มาจากอำเภอไทรน้อยค่ะ เอ่อ วันนี้ที่จะเข้ามา มาฟังมาร่วมกิจกรรมกับพี่หมอก็คืออยากเรียกร้องสิทธิ์ เอ่อ เกี่ยวกับการขอมีสิทธิ์เลือกในการรับบำเหน็จหรือบำนาญนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอายุใกล้จะห้าสิบแล้ว แต่เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเราจะอายุยืนถึงหกสิบหรือเจ็ดสิบปีเนาะ การลากยาวไปขนาดนั้นน่ะไม่ได้เป็นความคาดหวังค่ะ ไม่ได้รู้หรอกว่าตัวเองจะอายุยืนขนาดนั้น แต
ทำ ทำไมถึงไม่อยากได้บำนาญครับ
่ ไม่อยากได้บำนาญเพราะว่าเดือนหนึ่งห้าพันไม่พอหรอกค่ะ
อ๋อ แล้วคิดว่าถ้ารับบำเหน็จได้เท่าไหร่ครับ
แล้ว รับบำเหน็จตอนนี้คำนวณออกมาแล้วเกือบสามแสน
อืม
ค่ะ
จะเอาสามแสนไปทำอะไรครับ
อยากต่อทุนของตัวเอง เพราะว่าในวัยห้าสิบกว่าถึงปลดเกษียณอายุงานออกมาแล้วอะค่ะ คุณก็ยังต้องทำมาหากินเลี้ยงชีพตัวเอง รัฐบาลจะไปรอรับรัฐบาลหกร้อยเจ็ดร้อยเหรอคะคงไม่พออยู่แล้วอะค่ะ
แสดงว่า แสดงว่าคุณซันคิดว่าเอาเงินสามแสนไปหาให้ได้มากกว่า
ไปหา มากกว่าแน่นอนค่ะ
เดือนละห้าพัน
ได้ได้มากกว่า ห้าพัน แน่นอนค่ะ สามารถเลี้ยงชีพตัวเองได้ ส่งลูกเรียนต่อได้จนจบ
อืม
นะคะ แต่มองมองว่าถ้าห้า ห้าสิบห้าแล้วเราหลังจากนั้นเรามาได้แค่ ห้าพัน แต่ว่าค่าอาหารค่าเทอมค่าอะไรของลูกๆที่ยังเรียนไม่จบอะค่ะ มันไม่พออยู่แล้วอะค่ะ เลี้ยงชีพตัวเองยังไม่พอเลยนะคะ ห้าพัน
ฝากบอกถึงนายกคนใหม่ที่กำลังจะได้หลังจากวันที่สิบสี่นั้นนี้สิครับ
แน่นอนค่ะ ท่านนายกคนใหม่นะคะ รบกวนช่วยประชาชนด้วยค่ะ ตรงนี้เราเดือดร้อน แล้วคนไทยไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยนะคะ ส่วนใหญ่ขายแรงงานเนี่ย รับแค่ ห้าพัน ไม่พอจริงๆค่ะ ทุกคนอยากมีชีวิตที่ ที่ เอ่อ สมบูรณ์เนาะ ทุกคนอยากมีความฝัน เพื่อเอาเงินตรงนั้นอะไปต่อ ไปทำอะไรก็ได้ มันได้เยอะกว่า กว่าตรง ตรงที่จะได้แค่ ห้าพัน มันได้มากกว่าอยู่แล้วล่ะค่ะ สองสาม เท่า สี่เท่า คนไหนที่มีความสามารถจริงๆเขาได้มากกว่านั้นแน่นอนนะคะ แล้วมันก็จะไม่เป็นภาระของรัฐบาลที่จะต้องเอาเงินมาเลี้ยงดูตอนวัยชรา ขอบคุณมากค่ะ